สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการใหม่นะครับ รีวิวที่จริงใจนะครับ หรือว่าจริงๆผมชอบเรียกว่าของวิเศษของโดราเอม่อนนะครับ ของวิเศษของโดราเอม่อนวันนี้นะครับ ก็คือของที่ผมซื้อมาจากแอป แล้วก็ใช้จริงนะครับ มารีวิวจริงแบบเรียวๆเลยดีไม่ดีมารู้กันนะครับ วันนี้ผมจะ รีวิวหลายอย่างเลยนะ แต่ว่าในคลิปนี้น่าจะมีสักสองอย่างเนาะ เดี๋ยวจะได้ไม่ได้เสียเวลามาก มากเกินไปนะครับ ใน ชิ้นแรกนะครับของวิเศษโดราเอม่อนชิ้นแรกนะครับ ก็คือเป็นตู้นะครับอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งผมซื้อมาเมื่อประมาณสักเดือนสองเดือนที่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆ เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ คือเมื่อก่อนนะผมใส่เสื้อผ้าใส่ตู้แบบนี้ ห้องผมก็จะรกๆหน่อยนะ นี่ครับ ผมเอาเสื้อผ้าใส่ในนี้ แล้วก็ข้างในนี้ก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าเป็นเสื้อผ้าที่ผมไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ไอหีบผ้าเนี้ยมันก็จะสามารถเปิดปิดได้จุได้เยอะ แต่ว่ามันต้องมานั่งเปิดปิดแบบว่าไม่สะดวกอะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีผมใส่ของไว้ข้างบนนี้ใช่ไหมแล้วเวลาผมจะเอาเสื้อผ้าเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีความสะดวกนะครับ ก็เลย หาทางเลือกอื่นที่ทำให้ห้องเป็นระเบียบด้วย สวยงามด้วย แล้วก็สะดวกด้วย ผมก็เลยเล็งไปที่ไอ้ตู้นี้นะครับ ซึ่งไอ้ตู้นี้มันก็เป็นทางเลือกที่เป็น มีประโยชน์ หรือว่าสะดวกกว่าตู้ไม้อะไรต่างๆ ด้วยความที่ ห้องของผมมันอยู่ชั้นสอง แล้วก็ผมก็ไม่อยากไปรบกวนใครมายกมาประกอบอะไรที่มันเป็นไม้ มันจะใช้เครื่องมือที่ยุ่งยากนะครับ มีสกงสกรู มีต้องใช้สวงสว่าน แต่ว่าตัวตู้เนี้ยมันเป็นตู้ที่เป็นพลาสติกเนาะ แต่ว่าเป็นพลาสติกที่ความแข็งระดับกลางๆนะครับ ก็คือไม่อ่อนเหมือนพวกกล่อง รองเท้า พวกกล่องรองเท้าผมเคยซื้อมาประกอบใช้ ใช้ไม่ได้เลยครับ ต้องทิ้งหมดเลย บางมากอย่างกับกระดาษนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือแข็งแรงพอนะครับ แข็งแรงพอที่จะใส่สิ่งของได้ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบแข็งโป๊กเหมือนพวก อะไรล่ะ เกือบจะถึงเป็นของพวกโลหะ หรือว่าเป็นพลาสติกที่แข็งมากๆอะไรขนาดนั้น อยู่กลางๆ พอจะใส่เสื้อผ้าหรือว่าของเบาๆได้นะครับ ซึ่งผมซื้อมาเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชั้นใช่ป่ะ แล้วก็ เวลาคุณเลือกซื้ออ่ะมันจะมีความกว้างให้เลือกนะครับ ความกว้างให้เลือกว่าคุณจะเอากว้างเท่าไหร่ แล้วก็ความสูงเท่าไหร่ ทริคก็คือให้คุณคำนวณช่องว่างสเปซให้ดีนะครับ คือตอนแรกที่ผมซื้อมาเนี่ย ผม กะสเปซตรงนี้ผิด คือมันมีหลายความกว้างใช่ป่ะ เนี่ยมันมีช่องว่างซ้ายขวาอยู่ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย ผมกะสเปซผิด คือผมกะจะมาใส่ช่องเนี้ยให้เต็มเลย กะมาใส่ช่องเนี้ยให้เต็มเลย แต่ปรากฏว่ากะสเปซผิดมันเลย มันเลยมีเหลือที่ซ้ายขวาอีกพอสมควร อันเนี้ยผมเสียดายมาก ให้ท่านผู้ชมคำนวณความกว้างให้ดีนะครับ อย่ากะเอา แล้วก็คุณก็จะได้ตู้ที่มาใส่ที่ความจุที่พอดี แล้วก็มันก็จะประหยัดสเปซห้องนะครับ หนึ่งก็คือความกว้าง แล้วก็สองคือ ความสูงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความสูง ของผมเนี่ยมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชั้นใช่ป่ะ ผมกะความสูงที่แบบว่ากลัวจะไปชนแอร์ข้างบนผมมันจะมีแอร์เห็นป่ะผมกลัวที่จะชนแอร์ผมเลยเอาแค่ห้าชั้นจริงๆคือ หกเจ็ด ชั้นได้สบายๆเลยนะครับ หกเจ็ด ชั้นได้สบายๆเลยแล้วก็มันจะแบบพอดีกับช่องว่างที่เหลืออยู่สรุปคือให้คำนวณช่องว่าง ของห้องของคุณบนล่างซ้ายขวาให้ดีนะครับแล้วก็ ซื้อมาที่พอดีก็จะได้ตรงตามความต้องการความจุแต่อย่างไรก็ตามถ้าสมมติว่าคำนวณผิดอย่างผมใช่ป่ะความกว้างอาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้แต่ว่าไอ้ความสูงเนี่ยคุณสามารถซื้อ เหมือนชั้นที่ ย่อยๆนะครับสมมุติว่าผมขาดสองชั้นเนี่ยผมอาจจะซื้อ อีก สองสาม ชั้นมาต่อได้เพราะว่าตัวชั้นเนี่ยมันเปรียบเสมือนคล้ายๆเป็นตัวต่อเลโก้ที่คุณจะแบบ ซื้อมาเพิ่มแล้วก็มาต่อได้มันมันเป็นชิ้นส่วนที่ต่อเหมือนกันหมดเลยนะแค่ข้างบนเนี่ยมันจะมีฝาปิดแล้วข้างล่างก็จะมีล้อนะครับมีล้อ ส่วนของฟังก์ชันนะครับก็คือการใส่ของนั่นแหละ ง่ายๆนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีเป็นตู้เอ่อเป็นฝานะครับแล้วก็เป็นพลาสติกเหมือนกันไอ้พวกเนี้ยประกอบผมประกอบเองคนเดียวนะครับแล้วก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือไม่ยากนะครับสุภาพสตรีสาวๆเนี่ยน่าจะประกอบได้ง่ายๆเลยไม่ต้องออกแรงมากอะไรมากนะครับเป็นพลาสติกทุกส่วนมันจะมีส่วนที่เป็นโลหะก็คือส่วนที่เป็นแม่เหล็กอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่ะส่วนที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยครับตรงเนี้ยก็คือก็แค่เป็นกระดุมอ่ะกดเข้าไปนะครับแล้วก็พอเราปิดอันเนี้ย น็อตไอ้ตรงเนี้ยน็อตไอ้ตรงที่เขาใส่มาตรงตรงประตูเนี่ยนะครับมันก็จะไปดูดแม่เหล็กปุ๊บนะมันก็จะแบบติดเลยนะครับอันนี้ก็ง่ายๆครับสะดวกเวลาก็เปิดก็เปิดอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมก็ใส่เสื้อผ้าจริงๆเห็นปะแต่ด้วยความที่ ไอ้ตู้เนี่ยความกว้างผมกะผิดแต่เนี่ยมันก็ใส่เสื้อผ้าได้สอง สองล็อกแต่ว่ามันเป็นสองล็อกที่แบบถ้าเป็นตัวใหญ่ๆอ่ะมันก็จะใส่ลำบากเห็นปะ มันจะยัดลำบากหน่อยคุณให้เลือกความกว้างที่มันกว้างหน่อยนะเอ่อให้มันกว้างหน่อยอันนี้ก็ประมาณสัก ห้าสิบเซนมั้งที่ที่ความกว้างที่ผมเลือกมาก็อาจจะให้เลือกตามความเหมาะสมที่คุณจะใช้งานจริงๆกันแล้วกันเนาะ ส่วน ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่เขามีคือเขามีล้ออยู่ครับ ล้อเนี่ย ทริคของการติดล้อครับ เวลาคุณติดเนี่ยคุณดูให้ดีว่า จะติด ล้อหน้าหรือล้อหลังคือผมมาติดผิดไปนะครับด้วยความที่ล้อที่มันเป็นล้อหน้าเนี่ยมันจะมีสลักเป็นเบรกอยู่ นะมันจะมี สี่ข้างใช่ไหมมันจะมีสองคู่ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราใส่ไปแล้วยัดเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วก็จะถอดออกยากมากเพราะมันแน่นนะเวลาใส่แล้วมันจะแน่นละ ให้เอาไอ้ตัวที่มันมี สลักที่มันเป็นเบรกเนี่ย มาไว้ข้างหน้าทั้งคู่เพราะว่าถ้ามันเป็นล้อหลังอ่ะคุณจะไปเบรกยังไงอ่ะคุณจะไปกดยังไงมันอยู่ข้างหลังใช่ไหมเออก็มาไว้ข้างหน้าทั้งคู่อันนี้ผมใส่ผิด อันนี้ผมใส่ถูกละนะแต่ว่าฝั่งข้างนี้ผมใส่ผิดนะครับไม่งั้นนี่ก็จะได้มีเบรกทั้งคู่แล้วเวลาคุณกด กดล็อกกดเบรกอ่ะมันจะได้ไม่เลื่อนเวลาคุณเปิดตู้หรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าคุณใส่ของมากพอหรือหนักพอมันก็ไม่มีปัญหาแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่ของเบาๆเนี่ย มันก็จะ จำเป็นจะต้องมีเบรกนะครับเวลาคุณดึงเปิดปิดเนี่ยเผื่อเลื่อนมันตู้มันจะได้ไม่เลื่อนนะครับแต่ว่าอันนี้น้ำหนักของเสื้อผ้าผมน่าจะมากพอนะครับพอผมเอาเสื้อผ้ามาใส่เนี่ยมันก็ดู organize แล้วก็ดูห้องที่แบบเป็นระเบียบมากขึ้นเวลาผมมาแต่งตัวจะเอาเสื้อผ้าอะไรเงี้ยผมก็สามารถเปิดปิดแล้วก็หยิบเสื้อผ้าได้สะดวกส่วนชั้นบนสุดก็จะเป็น วางคงวางของกระจุกกระจิกอะไรก็ได้นะผมก็ใส่เครื่องสำอางอะไรข้างบนนะครับเนี่ยแต่ว่าเสียดายที่ผมกะสเปซผิดไม่งั้นก็จะจุกว่านี้เดี๋ยวถ้าว่างๆผมก็คงจะเอาชั้นที่สองที่สามมาต่อเพิ่มนะครับ โอเคเนาะสำหรับชิ้นแรกนะครับเดี๋ยวไปต่อที่ชิ้นที่สองครับ ของวิเศษของโดราเอมอนชิ้นที่สองนะครับแอนแน่นตึงนะครับคือแปรงสีฟันไฟฟ้าครับแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ย เดี๋ยว <laughs> นี่ให้ดูเลยว่าผมใช้งานจริงเห็นว่าไอ้ตรงพลาสติกมันมีแบบดำคราบดำๆเหมือนเป็นราแล้วแล้วไม่ออกด้วยนะครับเพราะว่าใช้งานจริงๆแล้วก็จะเห็นว่าตัวแปรงเนี่ยสีหายหมดแล้วจริงๆต้องเปลี่ยนแล้วนะครับต้องอธิบายก่อนว่าผมอ่ะเป็นคนขี้เกียจ นะครับขี้เกียจซะทุกเรื่องเลยนะ การแปรงฟันเนี่ยขี้เกียจไม่ได้เพราะแปรงฟันแล้วถ้าคุณขี้เกียจอ่ะคุณจะขี้เกียจแปรงฟันแล้วก็ฟันจะเสียเนาะ ดังนั้นเนี่ยจะทำยังไงให้การขี้เกียจแปรงฟันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ขี้เกียจน้อยลงหรือว่าง่ายขึ้นคำตอบคือแปรงสีฟันไฟฟ้านะครับผมเกิดมาตั้งเลขสามแล้วเนี่ยก็จะไปถึงเลขสี่แล้วเนี่ยยังไม่เคยใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าทีแรกก็กลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะใช้ยังไงนะครับแล้วมันจะแบบ มันมันจะน่ากลัวไหมเวลาเห็นคนอื่นใช้มันปั่นๆแรงๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ปรากฏว่าแรกๆก็บอกตรงๆว่าก็กลัวนะครับแล้วก็ได้ลองใช้ไปสักพักก็เริ่มชินแล้วก็รู้สึกว่าสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์คนขี้เกียจอย่างผมมาก หลักๆคือคุณก็ ใส่ยาสีฟันตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็แบบเหมือนแปรงฟันธรรมดานั่นแหละคุณก็ใส่ยาสีฟันกลั้วปากให้ ให้ให้มันเปียกแล้วก็คุณก็มีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ เนี่ยมันก็จะมีแบบ มีสอง มีสองความเร็วนะครับอันนี้มันน่าจะอยู่กับรุ่นด้วยแหละว่าความเร็วมันจะมีกี่ความเร็วแต่ว่าที่ผมใช้มันจะมีสองความเร็วผมก็ใช้ความเร็วที่เบาหน่อยเพราะว่าผมก็ยังกลัวๆอยู่ว่าความเร็วที่มันแรงคือมันแรงมากก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ผมมีปัญหาเรื่องของฟันหรือเปล่าว่าฟันผมก็จะมีบางบางอันก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นคงแล้วนะแล้วถ้าเกิดว่าใช้แรงก็กลัวจะมีปัญหาผมก็เลยใช้ไออันที่เบาหน่อยแต่มันก็ยังแรงอยู่ดีนะแรงพอที่จะทำให้สะอาดอยู่ดีนะครับ เป็นของ oral B นะครับ oral B แล้วก็เป็นรุ่นนี่ รุ่นไม่แน่ใจเพราะซื้อมาเป็นปีๆแล้วนะครับ คือข้อดีของมันคือใช้ง่ายนะครับแล้วก็ แบตนานเนี่ยเวลาคุณใช้ไปคุณก็จะมีที่ชาร์จแบตมาด้วยแล้วคุณก็ไปชาร์จแบตกับปลั๊กธรรมดานี่แหละ ใช้ แปรงแบบ เช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยใช้ได้ประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์ถึงสิบวันนะครับ หนึ่งอาทิตย์ถึงสิบวันก็จะได้ประมาณอาตีซะว่าอาทิตย์สองอาทิตย์ละกันคุณก็จะสามารถเอาไปชาร์จได้อีกครั้งหนึ่งคือครั้งหนึ่งรอบการใช้งานก็ประมาณนั้นนะครับประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับคุณก็ไปชาร์จทีหนึ่ง แล้ว แล้วเมื่อคุณใช้งานไปอะครับ ตรงหัวมันเนี่ยมันจะมีเป็นสี เดี๋ยวผมให้ดูอันที่มันเป็นอันใหม่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นสีที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยเห็นปะ สีฟ้าๆเนี่ยเป็นหัวเปลี่ยนใช่ปะ คือถ้าคุณใช้ไปแล้วไอ้สีฟ้าเนี่ยมันจางหายไปเนี่ยแสดงว่ามันหมดอายุการใช้งาน ให้คุณเปลี่ยนนะครับ ให้คุณเปลี่ยน วิธีการเปลี่ยนก็คือดึงออกเลยนะครับ เนี่ยดึงออกเลยเนี่ย ดึงออกปุ๊บมันก็จะเป็นหัวเนี่ยคุณก็เอาอันใหม่มาเสียบเปลี่ยน แต่นี่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าข้อเสียของมันของไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยนะครับ ก็คือหนึ่ง มันค่อนข้างจะใหญ่ ถ้าคุณพกไปเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีพื้นที่นิดหนึ่ง มันจะไม่ใช่เหมือนแปรงสีฟันที่เล็กๆสั้นๆ หรือว่ามีหลายขนาดเนี้ยมันค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็สองคือ มีน้ำหนักนิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่ชอบกับแปรงฟันแปรงแปรงสีฟันเบาๆอาจจะไม่ชินมือแรกๆนะ แต่ว่าก็ถ้านานๆไปผมก็ชินแล้วนะครับสามคือเนี่ยครับไอ้ส่วนของยางส่วนของอะไรผมไม่แน่ใจว่า ไอ้คราบดำๆเนี่ยมันเป็นเป็นราหรือว่าเป็นอะไร ซึ่ง พอมันอยู่กับน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ยางพวกนี้มันจะมีสีดำๆพวกนี้ซึ่งผมไม่รู้นะว่าเป็นราหรือเปล่า มันขึ้นมานะครับ วิธีการคือตอนที่คุณใช้เสร็จคุณให้รีบเช็ดให้แห้ง ให้รีบเช็ดให้แห้งมันก็จะ เป็นยากขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นน้อยลง ซึ่งอย่างที่ผมบอกผมขี้เกียจไงพอผมแปรงฟันเสร็จล้างล้างล้างเสร็จผมก็โยนไปเลยแล้วมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะอันนี้ก็คือเป็นข้อจำกัดที่ควรจะไป ควรจะไประมัดระวังนะครับควรจะไประมัดระวัง ซึ่ง ไอ้ตรงเนี้ยก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจอย่างผมนะนี่แค่ อพอถึงอายุของมันก็ซื้อหัวมาเปลี่ยน ส่วนไอ้ตัวเนี้ยใช้ยาวๆ ใช้มาไม่เคยมีปัญหาครับ ไม่เคยมีปัญหาพัง ไม่เคยมีปัญหางอแงใดๆ ยกเว้นเวลาแบตหมดฉุกเฉินคุณก็ต้องมานั่งแปรงอ๋อเวลาคุณแปรงนะครับ เวลาคุณแปรงปุ๊บ ถ้าเกิดว่า มันออกแรงมากเกินไปนะครับ เวลาคุณออกแรงกดอะ ออกแรงกดปุ๊บอะมันจะมีไฟสีแดงขึ้นเตือนนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนั้นเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณออกแรงมากเกินไปแล้วนะ เออมองเห็นนะ เพราะไฟมันค่อนข้างสว่างครับ มันจะมองเห็นเป็นไฟสะท้อนนะ ตอนที่เราแปรงเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันแดง ถ้ามันแดงปุ๊บเนี่ยแสดงว่า คุณออกแรงมากเกินไป ให้ผ่อนแรงการกดกดฟันของคุณนะ การแปรงของคุณ มันจะ เตือนว่ามันอันตรายละ ให้เบากว่านี้นะครับ กดแรงให้มันเบาลงนะครับ ส่วนไอ้ที่มันเป็นรูปถ่านนะครับ ก็คือมันจะกระพริบตอนที่แบตจะหมด อ่า เราก็เตรียมที่จะไปชาร์จได้ แต่มันก็ไม่ได้กระพริบตอนหมดทันทีนะ ก็คือก่อนจะหมดสัก แปรงฟันได้อีกสักสองรอบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเตือนละนะว่าเอ้ยใกล้จะหมดแล้วก็คุณก็เอาไปชาร์จนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้อง อ่า กำกับไว้นะครับ ถ้าสมมติว่าฉุกเฉินจริงๆ คุณไปแปรงฟันที่ข้างนอกไปแคมปิ้งไปอะไรก็แล้วกันก็ตามแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าจริงๆ คุณก็แปรงธรรมดาก็ได้ คือสมมติว่าแบตหมดใช่ไหมมันแปรงแบบปั่นไฟฟ้าไม่ได้ คุณก็แปรงธรรมดาเหมือนยาสีฟันเออแปรงสีฟันธรรมดาก็ได้ ก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ได้ผิดกติกาแต่อย่างใดเนาะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งที่ทำให้ผมชีวิตเปลี่ยนเลย กับคนที่ขี้เกียจอย่างผม สรุปคือในวันนี้ของวิเศษของโดราเอม่อน มีตู้วิเศษที่ช่วยให้ห้อง organize เป็นระเบียบมากขึ้น แล้วก็ชิ้นที่สองคือ แปรงสีฟันไฟฟ้าที่ทำให้คนขี้เกียจแปรงฟันอย่างผมเนี่ยรู้สึกสะดวกสนุกประหยัดเวลาในการแปรงฟันมากขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมไป ลองพิจารณาแล้วก็กดกัน สิ่งที่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นความลับเลย ก็คือถ้าท่านผู้ชมมาช้อปปิ้งก่อนที่จะหมดวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะ ในลิงก์ของผมพวกนี้นะ คุณจะได้ส่วนลดเป็น coin cashback ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมจากคูปองอีกทีหนึ่งนะครับ ให้คุณกดลิงก์ที่ของผมนะ คือมันไม่ใช่ทุกคนนะ จะได้เฉพาะคนที่เขาเชิญนะนะ ซึ่งผมก็ได้รับเชิญด้วย ก็คือ คุณซื้อในลิงก์ของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าใดๆที่ปักหมุดไว้เนี่ย ภายในวันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันสุดท้ายเนี่ยนะ คุณก็จะได้ค่า เขาเรียกว่าได้ coin คืนไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าสูงสุด หนึ่งพัน coin หรือ ห้า เอ่อ ห้าร้อย coin หรืออะไรผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าสูงสุดคือ คือ คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณก็ไป combo กับคูปองที่เขาน่าจะแจกอยู่แล้วในวันที่ ยี่สิบห้า นี้อีก ปรากฏว่าคุณจะได้ coin สองต่อ ซึ่ง coin เหล่านี้จะมอบให้คุณใน ในภายในเดือนมกราคมเดือนหน้านี้นะครับ โอเค อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าสิ่งที่ผมรีวิวนี้ของวิเศษของโดราเอมอนพวกนี้มีประโยชน์แล้วก็ก็อย่าลืมไปพิจารณากัน สำหรับคลิปนี้ MaoGaming ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ